ทุกคนตอนนี้เราอยู่ Dior กำลังจะเลือกกระเป๋านะคะ มาช็อปคนเดียว แล้วนี่ก็คือ สิ่งที่เราพยายามตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาอันไหน อันนี้จะเป็นแบบ gradient ทุกคนมันจะไล่สี แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนังแก้ว ทุกคนในนี้ใส่ไม่ได้เลย นิ้วเรามันยาวอ่ะ ตอนนี้เราเปลี่ยนมานั่งโซฟาแล้วค่ะ เพราะว่ารอกระเป๋าให้เขาแพ็คอยู่ เราซื้อเป็นริบบอนแล้วก็กระเป๋าแล้วก็กระเป๋าตังค์อันนี้เขาไม่มีของใหม่เลยเดี๋ยวเรารอ ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำ unboxing Dior กันเลย อันนี้ก็เป็นชิ้นแรกจาก Dior ที่เราได้ซื้อมานะคะ ถุงก็จะเป็นแนวนี้เลย แล้วก็จะมีกลิ่นน้ำหอมที่เขาฉีดมานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เขาจะมีโบว์อย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาแกะด้วยกันเลยละกัน ถ้าแสงไม่ดีก็ต้องขอโทษนะทุกคน เพราะพระอาทิตย์มันกำลังจะ ตกอยู่เราไม่รู้ทำไมว่าทุกครั้งที่เราถ่าย unbox เราชอบมาถ่ายตอนเย็นวันที่ได้ซื้อของไปนะคะ นี่เราจะแกะโบแล้วก็โบนี้คือสามารถเก็บได้นะทุกคนเอามาผูกผมอะไรก็ได้เพราะโบเขาสวยมาก ในกล่องก็จะมีใบเสร็จนะคะ ใบเสร็จก็จะอยู่ อย่างนี้เลยถุงก็จะเป็นตาแบบผึ้งอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไรนะใครรู้บอกได้ด้วย แล้วเขาก็จะมีกระดาษอย่างนี้นะคะ แล้วตัวกระเป๋าก็จะอยู่ในนี้เลย นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้เลยนะคะ โชว์ปิดด้าน ในกระเป๋าก็จะอยู่ในกล่องอย่างนี้เลยนะคะ เขียนว่า Dior เป็นแพคเกจจิ้งที่สวยมาก นี่นะคะ เขาก็จะมีกระดาษอย่างนี้ ก็ห่อมาอย่างนี้นะ จะมีถุงผ้าก็จะมีกระดาษรองตรงนี้ไว้ นี่เลยทุกคนกระเป๋าที่เราได้ซื้อมานะคะ ก็จะเป็นในสีในแสงเนี้ยมันเป็นสีเทานะคะ ในแสงเนี้ยมันจะดูอมเขียวๆใช่ไหมเรากะจะซื้อสีเบจแต่เรา เป็นห่วงว่าจะดูแลยากนิดหนึ่งเลยก็คือยังไงดำมันง่ายสุดทุกคนดำนี่คือแบบดูแลได้ง่ายสุดเลยเราก็ลองมาก็เลยเป็นสีเทานะคะ เป็นแบบสีที่แบบ เปลี่ยนตามแสงนะคะ ตอนแรกเรามีให้เลือกระหว่างอันนี้แล้วก็ไอตัว Dior แต่เราว่าแบบ ถ้าเราเลือกอันที่เป็น Dior มันอาจจะแบบดูโลโก้เยอะเกินไปเลยเราเลือกเป็นดำขาวอันนี้นะคะ เพราะมันเข้ากับโทนนี้ ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ถุงผ้าก็จะเป็น อย่างที่พูดก็จะเป็นอันนี้นะคะ เก็บไว้ได้ แล้วก็เขาก็มี ถุงเก็บผ้าอีกอันนึงซึ่งก็เขียนว่า Dior เฉยๆนะคะ นี่นะทุกคนก็คือเป็น อะไหล่ champagne gold นะคะ คือสามารถสไตล์กับ accessory สีเงินกับสีทองได้ แล้วก็ข้างในนะคะ เขาได้ผูกโบไว้อย่างนี้นี่อันนี้เก็บไว้ข้างบนนะคะ แล้วมันก็จะเป็น flap อย่างเงี้ยทุกคนเปิดเข้าได้ง่ายมากนะคะ นี่เลย สายเขาก็จะเก็บไว้ใน packaging อย่างนี้ เดี๋ยวเราขอไว้กระเป๋าข้างล่างก่อนละกัน แล้วก็มาคุยเรื่องสายกันนะ สายเขาก็จะเก็บในนี้นะคะ แล้วก็เราได้เลือกเป็น สัญลักษณ์ของเราเลยตรงกลางเราก็เลือกเป็น ดาวนะคะ แต่จะบอกนิดนึงว่า option ของไอตัว charm นี่ไม่ค่อยมีเยอะแล้วเราก็ถามเขาว่าสามารถแบบกลับมาเบิกกันได้ไหม เขาบอกว่ามันไม่ได้มันต้องทำ บิลเป็นยอดเดียวเลย เพราะว่ามันจะถ้าเห็นเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าเราเลือก charm ตัวไหนไปนะคะ ในนี้ ก็จะเป็น อ๋อ ในนี้ก็จะเป็น care booklet นะคะ มันก็จะเป็นแบบ ใบทองทองก็คือวิธีการดูแล แล้วก็ มีเป็น authenticity card ก็จะบอกเลยว่าเราซื้อวันไหน แล้วก็ซื้อที่ เขาปั๊มตาไว้เลยว่าสาขา Emporium นะคะ แต่ก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับกระเป๋านี้ข้างในก็จะเป็น lining ผ้าแล้วก็จะมีซิปด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันว่ามันสามารถใส่อะไรได้ แต่เราจะไม่ถือกระเป๋านี้เป็น everyday bag นะ เพราะว่ามันเป็นหนังล้วนๆ ไม่ใช่แบบหนังที่เป็นแบบ grain หรือว่าเป็นพวกแบบคาเวียร์หนังที่มี texture นี่คือแบบหนัง เรียบเลยเราคงใช้ในโอกาสพิเศษอะไรประมาณนี้ก็มีแค่นี้แล้วค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยแนะนำรุ่นนี้นะทุกคนเพราะว่าเราว่าไซส์มันดี มันไม่ใหญ่ไปแล้วก็ไม่เล็กไปนะคะ แต่สายนี่ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะ ตัวเราก็สูงแล้วเราคิดว่าสายมันค่อนข้างที่จะยาว แต่เราจะลองสวมให้ทุกคนดู แต่นี่นะคะเวลาสะพายมันก็จะค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึง เราอาจจะต้องปรับสายขึ้นมานะคะ แต่เราถือกระเป๋าตัวนี้เราถือเป็นแค่ top handle เพราะว่า สายมันค่อนข้างที่จะยาวนะคะ เราลืมบอกให้พี่เขาปรับ แต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมาปรับตอนใช้ ก็มีประมาณนี้แหละค่ะสำหรับตัว My ABC Lady Dior นะคะ ถ้าเราลืมพูดอะไรก็ต้องขอโทษด้วย ก็ใครมีคำถามอะไรก็ถามมาได้นะ เพราะเรารู้ชัวร์ว่าเราต้องลืมพูดอะไรแน่ๆอ๋อรู้แล้วว่าลืมพูดอะไร ไอ้ตรงข้างล่างมันจะมีตุ่มๆอย่างเงี้ย เวลาเราวางของมันจะได้ไม่เลอะแต่เอาตรงนะอย่าไปวางเลย เพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะอ่อนนะคะ แล้วก็พี่เขาก็บอกว่าเวลาสีเราซื้อสีอ่อนอย่างเงี้ยก็ระวังเรื่องแบบเวลาเราใส่กางเกงยีนหรือว่าเสื้อผ้าเข้ม ถ้าเกิดมันเป็นเสื้อผ้าใหม่มันอาจจะแบบ สี transfer ไปได้ แต่เรื่องรอยข่วนอันเนี้ยเขาบอกว่าถ้ารอยข่วนไม่ลึกก็คือเราเอามือเรามาแบบถูๆอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็หาย ก็ประมาณนี้แหละค่ะขอบคุณที่ดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย